ค่ะ นักศึกษาเมื่อเข้ามาใน Google Classroom นะคะ ก็จะเป็นกดเข้าไปเลยค่ะ Classroom สีเขียวๆนี้นะคะ เมื่อเข้ามานักศึกษาก็จะเห็นห้องเรียนนะคะ ถ้าไม่เห็นก็กดเข้าไปว่าคำว่ากศน.ตำบลบ้านโพนะคะ แล้วก็จะขึ้นหน้าหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ งานที่คุณครูให้นะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในบนสุดนะคะ ก็คือให้นักศึกษาสร้างคลิปวิดีโอของตนเองนะคะ นักศึกษาแตะเข้าไปเลยค่ะ ในเมื่อแตะเข้ามาแล้วนะคะ นักศึกษาก็เลือกแบบนักศึกษาที่ต้องอ่านส่งคุณครูนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างระดับม.ต้นนะคะ นักศึกษาคลิกเข้าไปในระดับม.ต้นนะคะ คำนักศึกษาที่ต้องอ่านนะคะ มีทั้งหมด ห้าสิบ คำนะคะ ให้นักศึกษาอัดวิดีโอ แล้วก็อ่านคำคำที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จนถึง ห้าสิบ นะคะ ส่งเป็นวิดีโอและแนะนำตัวให้คุณครูนะคะ ในกรณีที่อ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพร้อมจะส่งคุณครู กดคำว่ามอบหมายค่ะ มอบหมายแล้วนะคะ ตัวเขียวๆข้างล่าง และนักศึกษาจะเห็นคำว่าเพิ่มไฟล์แนบตรงบวกตรงนี้นะคะ นักศึกษากดคำว่าเพิ่มไฟล์แนบ จะโชว์แบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่คลิปวิดีโอที่นักศึกษาอัดมาจะอยู่ในอัลบั้มรูปนะคะ อ่า เราก็ไปเลือกอัลบั้มนะคะ อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณครูอัดส่งนะคะ เราก็ดูตัวอย่างก่อนได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็น
แล้วเราก็กดคำว่าเลือกค่ะ อ่า แล้วก็ระหว่างนี้ก็กำลังบีบอัดวิดีโอนะคะ เพื่อแนบไฟล์นะคะ นักศึกษากดคำว่าเลือกนะคะ จะเห็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ้าว นี่นะคะ ถ้า ถ้างานเข้ามานะคะ จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะคะ ให้นักศึกษาสร้างแล้วก็จะเป็นไฟล์ของนักศึกษาเองนะคะ ในเมื่อขึ้นแบบนี้แล้ว อย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ กดคำว่าส่งค่ะ แล้วก็โทรศัพท์จะถามว่าส่งงานของคุณ หนึ่งไฟล์ หนึ่งรายการ แล้วกดส่งนะคะ อ่ะ รอแป๊บนึง อ่า ดูสังเกตที่ข้างล่างตัวสีดำแถบดำนะคะ จะบอกว่าส่งงานแล้วกับยกเลิกส่ง นักศึกษาสามารถส่งงานแล้ว ก็คืองานเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ยกเลิกส่งก็คือว่า ถ้านักศึกษาส่งไฟล์ผิดหรือมีแก้ไขก็กดยกเลิกส่งนะคะ แต่อันนี้ครูไม่มีแก้ไขนะคะ ก็จะขึ้นว่าส่งแล้วเห็นไหมคะ อ่า ส่งแล้ว แล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ งานของคุณส่งแล้ว อันนี้คือส่งแล้วนะคะ เราก็ออกได้เลยค่ะ